สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินข้าวเช้านะครับผม ตอนนี้นะครับ กินข้าวตอนเช้านะครับทุกคนนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างครับวันนี้นะครับ อ่าอันนี้คือผัดตับนะครับผม อันนี้ชูชีปลานะครับ ซอสมะขามนะครับ แล้วก็ ตำส้มนะครับ โดยเชฟฮิตนะครับ วันนี้นะครับ จัดเต็มนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกินข้าวครับเช้าๆนะครับ มองเห็นกับข้าวผมนะครับผม
น้องด้วย
อ๋อเอา เอามาตักน้ำต้มส้มให้นะ
ผัดตับนะครับนี่ครับ ใส่ต้น
น้ำต้มส้ม
เป็นดอกคล้ายๆต้นอะไรนี่เขาเรียกว่าต้นอะไรนี่ครับ
เอาเลยลูก
ต้นนี้
ดอกหอมดอกหอม
โอ้
ต้นหอมนะครับ
ดอกหอมดอกหอม
ต้น ดอกหอม
เอากินเลยลูกพี่ปังซดน้ำเลยลูกโอ
อันนี้ไข่ นี่ไข่นะไข่เมื่อ้วาน
ซดเลยลูก
ไข่นะครับไข่ลวกด้วยนะครับ
ปลาไหมปลา ปลาเดี๋ยวปลาเนี่ย
ไปร้อน
อ๋อร้อนเหรอ ไม่ร้อนหรอก
ไข่ลวก
ไอ้ยะไอ้ยะชอบกินต้มส้มเลยกินนะลูกนะ
ไอ้ของแท้วะ
หวาน
หืม
หวาน
ตาหวาน
เออ ชอบกินต้มส้ม
อาหวาน
วันนี้วันเกิดลูกตอนจ้า
อืม
ซื้อของขวัญให้น้องสักนิดจ้ะ
อืม
ของเล่น
น้องกลับมาแล้วเหรอ
นะครับ
อ๋อน้องไม่เอาเหรอแม่ไม่ได้ซื้อให้ลูก
อืม
<laughs> มันบอกมันเฮ้ย อย่าติอย่าใส่ลงไปเอง ตุลูก
นะครับมีพริกเล็กน้อยครับ
นี่ครับตับหมูครับ
รสชาติ อืม
จริงเหรอ
เอา
แล้วน้องอ๋อ
อืม
น้องอายุเท่าไหร่แล้วหนึ่งปีเหรอ
อืมอืม
ชูชีนะครับ
จะกินแต่น้ำ
ชูชีชูชี
อืม อร่อยมาก
กินนะลูกกินนะ
อืม
นี่ครับ เช้าเช้านะกินเยอะไปเลยนะครับ
เดี๋ยวช้อนช้อน
ตอนเช้าตอนเที่ยงนะครับผม ตอนเย็นนี้คือต้องอดงด กินแต่น้ำ
เอาไข่ไหม
อาหารที่ย่อยง่ายนะครับ
ตักข้าวกินด้วยอะลูก
อ๋อบายบายอ๋ออร่อยมาก อร่อยมากอร่อยไหม
อร่อยไหม
อ
อร่อยเยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมก่อน
ร่อย เยี่ยมก่อนเร็ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม
เออ
เยี่ยมมากเลยน้องบอกเยี่ยมมากเลยนะครับแกงส้ม
เอากินข้าวลูกพี่ปัง
ครับ
นั่นมาม่าตักให้แล้วในถ้วยอ่ะเอากินข้าวด้วยตักซอสข้าวไปด้วย
อืม
ร้อนมาก
อืมเฮ้ยเฮ้ย
อืม
นี่นะครับ
ตัดชื่อเลย
ฮะ
อืม
อะไรนะ กอไก่เขี้ยวใหญ่เอ้ยไม่ใช่ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ลูก
แล้วที่อะไร
อืม
อืม
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
วันนี้กับข้าวอร่อยนะครับ
นี่เป็นไม่กินนี่หวงลูก กิโลสองร้อยห้าหวงทอดกรอบนะให้ป๊าป๊า
นี่นะครับ
ทอดกรอบแล้วไม่กินไม่เป็นไรแต่ว่า
กุ้งครับ
นะไปกินอ่ะ
ถ้าไปซื้อที่ร้านแพงมากเลย
และซอสมะขามนะครับผมนี่ครับ เคยทำมาแล้วนะครับ อี พี ที่ผ่านมานะครับลองดูแล้วว่าวิธีการทำ กุ้งซอสมะขามทำอย่างไรครับก็ไม่ยากนะครับ ทำง่ายๆนะครับผม ลองดูขั้นตอนนะครับผม
ต้องกินหัวหอมมาลูกเอากินน้ำ
ชูชีปลาก็มี ก็ทำง่าย นะครับต้มส้มอะไรนะครับ
พี่ปิง
พี่อ๋อเดี๋ยวพี่ปิ่นกินเองลูกพี่ปิ่นกินข้าวก่อนน้องกินข้าวก่อนลูก
มากินข้าวก่อน
เออมามากินข้าวก่อนอ่ะ ค่อยๆตักลูกค่อยๆตัก
มาครับเช้าๆนะครับผม
น้ำแกงนี่มันว่าจุ๊บแจงเลยเนาะ เนาะไม่ใช่
ซื้อมาเองนะครับ
มันว่าจุ๊บแจงเลยนะ จังนักหน้าน้อง
นี่นะครับ
แกงนี้มันห้อยจุ๊บแจงเลยนะ นะ
อืม
ลูกกลางนะลูกอย่าเล็กนะ
อืม
ลูกกลางครับ
อันนี้เนื้อ
จ้า
ไม่ร้อน
ไข่นะครับ อันนี้ สามนาทีนะครับ ดูมัน มันมาตูม กันทั้งคำนะครับเน้นๆนะครับ อืม
อืมใช้ช้อนของลูกสิคะ
อันนี้ไม่ได้เนี่ยกินข้าวด้วยค่ะ
มาครับครับทุกทุกทุกท่านนะครับ
เอาตักนี่นี่นี่น้ำน้ำ
อาหารเช้านะครับ
เออจะอยาก อยาก
ขยับอะไรอะ ขยับปลาไม่ได้ลูกนี่ตักนี้
นี่ครับปลา ปลาทูนะครับ ทำง่ายๆนะครับถ้าเป็นปลาแบบอื่นต้องขูดเกล็ดขูดเลยนะครับแต่ว่านี้ก็เอาขี้เอาไส้ออกนะครับ
อย่างสดอยู่เลยปลานี่นะ
อ๋อไม่มีเกล็ดนะครับ กินง่ายครับราคาถูกนะครับผม
สี่สิบบาท
อืม
อ๋อตา ให้หนังเล็งอยู่เอาไว้รู้
Baby shark
มันเพียงมดนะแต่ว่า
ไม่ก็กินเนี่ย
เออ
นี่ครับ
ไม่เป็นไรวะ
Baby shark
ผัดตับหมูนะครับ
Baby shark No
โอ้ย
มาขอช้อนหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้
<laughs> ได้ค่ะ ให้ดูซิว่าน้องชอบแบบไหน อืมอร่อยจริงๆเลย
ไข่ไข่
อันนี้ตัวทำลูกนี่น้องปิ่นกินนะลูกนี่ผัก
หมดแล้ว
ผักไข่
กินแล้วลูกนี่มาม่ากินอีกอย่างนะ
อืม
ไข่
ร้อนร้อน
กุ้งไม่มีแล้วกินผักแทนแล้วกัน
ไข่
เอาไข่มาให้น้องหน่อย
ร้อนนะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าทำให้ลูก เดี๋ยว โอ้
อืม เยี่ยว
เอ้ยเอามาลาดที่เคย มาม่าทำให้โอ้ร้อนร้อนร้อน
หมดแล้ว
จับมือก่อน
อิ่มแล้ว
ไข่ ไข่
กินวันละหกตัวพอ
อืม
อย่ากินเยอะเดี๋ยวหมด
ยังอยู่ยังอยู่กี่ตัว
อืม
เก็บไว้
ปลาไปตกเบ็ดได้เมื่อวาน
ได้อะไร
ได้พอเก๊งั้นปลาไว้
น้ำหน่อย
แกว่าแกวิทย์เรือแกคิดหมดเลย
นี่ครับ
วิทย์น้ำ
ต้มส้ม ใส่ขมิ้นเล็กเล็กน้อยนะครับ
เดี๋ยวไปเล่นของพี่ปิ่นลูก
ดูนะครับ โอ้หวานอมเปรี้ยวนะครับ
เอาลูกพี่ปาง เดี๋ยวร้อนนะลูกร้อน
รสชาติผ่านเลยนะครับผม
กินดีๆนะ ร้อนมากเลยไฟอ่ะ
อืม
เอา
หมดไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับดูนะครับ
ร้อนเป่าก่อนกินได้เลยลูก
กับข้าวครับอาหารเช้าครับ กินเป็นครอบครัวนะครับผมมีความสุขนะครับผม ก่อนออกไปทำงานนะครับทุกทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ น้ำนี่นะครับ
ตับมาบุญตับ มาบอกว่า
อืม
อืม
ครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
บ๊ายบายแล้ว
subscribe ให้รินกินเที่ยวบ้านๆด้วยครับ ก็ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม ครับขอให้ท่านโชคดีนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่า bye bye นะครับ bye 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 bye.
บ๊ายบาย